ชัด
ปีใหม่นี้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยห้ามเจ็บห้ามจนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็อยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เก็บบรรยากาศในเป็นช่วงที่สี่นะคะทุกคนอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะวันนี้วันที่สาม เอ่อมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มา พามาเดินตลาดนะคะ เข้ามาถึงร้าน นพลักษ์ผ้าไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมกันเลยนะคะ ค่ะ นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นร้านนพลักษ์ผ้าไทยสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ นี่เราเดินมาอยู่ นพลักษ์ผ้าไทยนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่ผ้าไหมสวยๆนะคะ นี่นะคะทุกคน
เอาก่อนราคาก่อนเราได้กำไร
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ โชคดีค่ะโชคดีปีใหม่ ทักทายทุกคนเลยนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก็เลยกำลังมา <laughs> นะคะทุกคนนี่บรรยากาศร้านนพลักษ์ผ้าไทยอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินเก็บบรรยากาศกันนะคะเป็น อี พี ที่สี่นะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมก็จะประมาณนี้คนก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะก็ช่วงเอ่อ วันหลังปีใหม่เนาะอยู่ยังอยู่เทศกาลปีใหม่อยู่คนก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยพาแม่ๆนะคะมาเดินจับจ่ายใช้สอยกันนะคะก็มาทักทายหลายๆร้านปีใหม่กันนะคะ นี่นะคะ ผ้าไหมบ้านนาโพนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะทุกคนไป ค่ะ นี่อาแม่ สวยๆนะคะทุกคน
ปัดยังไงล่ะลืม
<laughs> อาแม่สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อจ้าบุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ ค่ะเหมือนกันค่ะมาทักทายปีใหม่นะคะแม่ค้ากัน นี่นะคะมันก็มาสื่อผ้าไหมเด้อค่ะพี่น้อง กันในร้านนะคะ สีม่วง อืม หน้าวัดนะคะสีม่วง อืมทุกคนในร้านผ้าไหม บ้านนาโพนะคะทุกคน อืม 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 ค่ะนะคะทุกคนนี้เดินนะคะเดินตลาดผ้าไหมกันนะคะ ตลาดเข้ามาผู้เดียวเนาะมันเนี่ยเนาะสวัสดีลูกสวัสดีปีใหม่ครับ ครับใส่หมู
กลับหมดแล้ว
กลับหมดแล้วนะลูกโอ้เอามาน้อยๆบ่มื้อนี้
เอามาน้อยๆบ่เอามาหลาย
เอามาหลายคนมันเงียบเนาะ อืมหมู่เขาพาไปเที่ยวบ่ <laughs> สวัสดีปีใหม่เด้อลูกสาวหลาเด้อบุญรักษาคุณพระคุ้มครองเด้ออีพ่อเด้อ อยู่เฮ็ดไหมงามๆไอ้หมู่เพิ่นมาเมือง <laughs> โอเคครับ ครับผม โอเคค่ะเอานะทุกคน ถ้าเดินก็ชมบรรยากาศกันนะคะแต่หลายๆร้านเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ดูเขามาเลือกซื้อผ้าไหมกัน นี่นะคะ อืม นพลักษ์ผ้าไทยอันนี้ก็จะเป็นร้านผ้าไทย อ่าเป็นร้านยอดนิยมอีกร้านหนึ่งนะคะ เนี่ย อืม
สีสนาสมัย
อืมอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหม
ก็
เอ่อ
เข้าไปใน
สีขอนะคะทุกคน
ในกินจังเธอเมียนเจ้ามุยในเธอ
สวยๆนะคะทุกคน
โอเคอึ้งใบมีอาทอมูอาสายปี
อืมเอามา
งางาปีโอเค
ได้นะคะพี่น้อง
จ้ะโอเค
อืม
โอเคโอเคจดแล้วค่ะ
อืม
ก็มา
อืม
ล้มหรอ จ้ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บุญรักษาคุณพระคุ้มครองด้วยแม่เด้อจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
มาทักทายปีใหม่นะคะนะคะทุกคน โอเคค่ะ ผ้าไหมงามๆแม่นผ้าไหมสีขอบ่แม่ เอายังนะ แม่นบ่
ทำไมสีขอจ้ะ
เออสีขอนะคะทุกคน จำบ่ผิดละจำลานหลายรอบแล้วนะคะทุกคนเนาะ
ลมแรง
ลมแรงมากเลย
พับไม่ได้
ค่ะ เนี่ยผ้าไหมงามๆค่ะพี่น้อง
ไม่ได้
<laughs> แห้งโพดลมแห้งโพด
จ้าลมมันแรงแล้วมัน
ลมแรงมากนะทุกคน นี่ก็ร้านหนุ่มๆเขานะคะทุกคน ก็หนุ่มๆทักทายนะ ร้านผู้บ่าวสวัสดีปีใหม่ครับผมขอทายในอยเด้อลูกหละ <laughs> เออร้านผู้บ่าวนะพี่น้อง อ่าเราสังเกตนะคะร้านน้องๆเขาจะมี นี่แบบนี้นะคะ ก็เขาจะเฮ็ดผ้าไหมบ่คือหมู่เนาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ค่ะ เนี่ยเป็นผ้า สวยๆนะคะ อ่าผู้บ่าวบ่ขายบ่ได้ขายผ้าไหมคือหมู่เพิ่นนะคะพี่น้อง เกี่ยวเอกเอกลักษณ์
คุณบามานั่งขีดกันต้น
เอกเอกลักษณ์เขา จะทำไม่เหมือนคือเขาจะมีสไตล์การจัดร้านการจัดอะไรเขาก็ดูน่ารักนะคะเก๋ไก๋ดีนะคะก็สิเป็นอินเทนของหมู่เพิ่นเนาะ ก็สิบ่เหมือนเฮาแล้วก็ผ้าไหมเนี่ย ลูกนายก็เอิญพาไหมยังนี่ลูก เนี่ย
อุบลใช่ไหมทิวมุกทิวมุกจกดาวทิวมุกจกดาว
จกดาวอุบล นะคะเห็นไหมมันก็จะไม่มา เขาจัดร้านจัดผ้าของเขาได้สวยงามเลยนะคะทุกคน เนี่ยเข้ามาคุยกันได้นะคะอยากได้เขาก็มีทาง เฟซทางไลน์ของพวกเขาเนาะเราเนี่ยเด็กๆหนุ่มๆแล้วถือว่า เก่งมากเลยนะทุกคนจริงๆ แอดมินยังหยิบสู่เด็กน้อยบ่ได้เด้อ ตกวิชาการเรือนนะทุกคน ตกวิชาการเรือน เป็นความสามารถพิเศษนะคะแล้วก็เป็นความชอบงานของเด็กๆนะคะ ที่ทำได้ไม่เหมือนใคร นะคะทำได้จริงๆนะทำด้วยมือของเขาเองนะทุกคน เนี่ยนะคะ เห็นน้องๆใครคิดว่า จะเป็นฝีมือหนุ่มๆนะคะ วาวสุรินเก่งคืออย่างนี้พี่น้อง เนี่ย แอดมินก็ดีใจนะมินมีแต่ลูกชายนะแต่ว่าลูกชายก็ถึงว่าจะไม่ทำนี้แต่ว่าโอ้โหแต่ว่าเด็กหนุ่มทำได้แอดมินก็ถือว่าสุดยอดนะ อ่าให้ คะแนนเต็มเลยครับสำหรับหนุ่มๆนะคะทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นดีกว่านะคะทุกคนเนาะ ขอแนะนำนะคะ ท่านอยากชมก็มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์กันได้นะคะเดี๋ยวต้องรีบดูเดี๋ยวพี่นายราจะเก็บผ้าแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ใหม่ค่ะพี่
ยังยังไม่เก็บ
มา
ยังไม่
เออบ่ มาเดี๋ยวทักทายพี่นายรัตน์กัน
แต่ผ้าที่ได้มาใหม่สีดำลายผีเสื้อสวยมากเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วมาไม่ทัน
ก็ได้มาอาทิตย์ละชุด
เออนะคะมาจะชุดเอา
สีดำสั่งทอได้อาทิตย์ละชุดเหลือแต่ที่ไม่ได้สั่งทอก็มีแต่ลายนี้ค่ะ
อืมเอาทีละชุด อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สีดำลายผีเสื้อสวยมาก
อ่า ก็ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ขออวยพรให้พี่นายรัตน์
โอ้
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองรวยเรียงเฮงปัง
พรที่ประเสริฐย้อนไปหาคุณน้องตะวันรัศมีนะคะ
ๆอ่า อ่าขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะโอ้ยอิ่มเลย <laughs> มีความสุขนะเรือนไม่มีพี่สาวเนาะ นะคะ ลายอะไรครับพี่นี่
นี่ ลายลายมะเขือนะผสม
อืมอืมอืมสวยค่ะสวย
ลายดอกมะเขือนั่นข้างใน
ค่ะนะคะ
แล้วก็เครื่องหมายกาชาดเหมือนกัน
ก็ท่านก็มาได้นะทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์อยู่ตรงมุมทิศตะวันตกแล้วก็
สีดำก็มี
ตลาดกรีนมอลนะคะเป็นผ้าดำล้วนผ้าพื้นนะคะ
ผืนละพันผืนละพัน
ยังไม่ออกนะเอาไปตัดเสื้อก็ได้หรือว่าจะนุ่ง
ผืนละพันผืนละพันนี่ผ้าไหมแท้
อืมแพ้ผ้าไหมแท้
ค่ะ
อ่านะคะผืนละพันนะคะทุกคน
อันนี้พันหกห้าสิบ
อันนี้เป็นพันหกห้าสิบบาท
ค่ะนี่พันหกห้าสิบ นี่ค่ะ เป็นสีก็มีมี
หนาดีค่ะพี่ หนาดีอยู่
ขายเออ
อันเป็นอันนี้เป็นเป็นไหม
ไม่ได้เอา ไหมไหมน้อยอ่ะ
ไม่น้อยเหรอ
ไหมไหมเหมือนกันแต่ไหมน้อย
ไม่น้อยใช่ไหมอืม
ค่ะ
ทำไมเขาทอนี่แน่นจัง
ค่ะก็โทรกับ นั้น
ทอแรง
อืมโทรกับกระตุก
อืม อืมเสีย
เขา บางคนเขาโทรไม่ลงแรงเยอะ คือถ้าลงแรงเยอะมันจะชิดกันสนิทแล้วมันหนาแต่บางคนมันเปลืองไง
อืม อืม
อืมถ้าถ้าถ้าหนาหมายถึงหมายถึงว่าเขาโทรแบบว่า
อย่างนี้ก็ลงแรงเยอะอยู่มันหนา เหมือนกับ
กลัวแล้วกลัวอีกอ่ะ
เครือนี่จะเป็นเครือไหมเจ๊กบ่
ค่ะใช่ใช่ใช่
อืมอืม
แต่ถ้าไม่ไหมเจ๊ก็มีพวก อันนี้ไหมบ้านที่คนบ้านชาวบ้านโทร
อันนี้ไหมบ้านเลยไหมบ้านเลยชาวบ้านทอ
อันนี้ชาวบ้านก็โทรอย่างนี้นี่นี่พวกชาวบ้านโทรนี่นี่นี่ก็โทรนี่ไหมบางที
อืม อืม
ระนงไหมเจ๊กพุ่งยืนพุ่งสอดอย่างนี้มันเป็นทั้งไหม
อืม อืม ใช่เออ
ไหมเจ๊กกับไหมเขมรเรา
อืม
นี่
อันนี้อันนี้ก็
นี่อันนี้จากบ้านโดยตรงจาก
ถ้าเส้น อันนี้เครือบ้านนะคะ
นี่จาก
นี่จากบ้านโดยตรงมันจะมันจะมันจะต่างกันนะทุกคน
จากขวาวเลยโดยตรง นะ
จับดูก็จะรู้เลยอันนี้ก็
จากขวาวโดยตรง
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ก็ ราคาป้ายสองพันห้าถ้าเกิดมานี่ก็ลดถูกกว่านี้อีก
สองพันห้า ลดพิเศษนะคะทุกคน <laughs>
เพราะมันเชิงบนเชิงล่างมันเป็น
เชิงบนเชิงล่างด้วยนะ
นั้นทั้งหมด
อืมสวยด้วยนะแล้วก็เขามัดได้เต็มผืนนะพี่นางนะ
ถ้าพวกอย่างนี้ก็พัน ค่ะอันนี้ก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทนะคะ
อ่า อันนี้ก็พันหนึ่งพัน
ก็แล้วแต่นะคะลายหนึ่งพันนะคะก็มานะคะ
สีดำ ล้วน
ติดต่อได้พี่นายรัตน์ผ้าไหม สุรินทร์นะคะได้เลยทุกวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ก็มาสั่งจองกันได้เลยหรือว่า
เมื่อกี้ก็ขายเสื้อโค้ทได้
อืม
เขาเห็นเขาชอบเลย
ก็
เอาเลย
โอเคค่ะวันนี้ช่อง
ราคาไม่เกี่ยงแต่เขาชอบไง
ค่ะ ก็วันนี้ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ขอบคุณพี่นายรัตน์นะคะมาแนะนำผ้านะวันนี้นะคะก็ปีใหม่ด้วยมาอวยพรนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะพรอันประเสริฐจงย้อนไปของน้องตะวันรัศมี
<laughs> เนี่ยขอบคุณมากค่ะพี่นะคะ
นะคะโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะชอบผ้าไหมสุรินทร์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่นายรัตน์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ